สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ส่วนชมรถใช้งาน 1 คันนะครับ คันนี้สุดพิเศษเลยครับสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถไว้ใช้งานนะครับ มาชมดูนะครับ HONDA CITY ปี 2003 นะครับ 1.5 ตัวนี้เกียร์ธรรมดานะครับ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆให้ผ่อนได้ด้วยนะครับ คันนี้ลองเช็คลองชมรถอยู่ที่ลพบุรีนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ 89,000 บาทนะครับ วางดาว 34,000 นะครับ และก็ให้ผ่อนนี่เลยครับ 4 ปี 1,900 ครับ 3 ปี 2,300 นะครับ ลองชมลองเช็คเน้นให้โทรเจรจาสอบถามนะครับ รถอยู่ลพบุรี ใครสนใจชอบสเต็ปนี้จัดไปเลยนะครับ เขาแจ้งว่าแบ็คลิสก็ ผ่อนได้นะครับ เน้นให้โทรเจรจาสอบถามนะครับ ท่านจะเข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับผมชี้เป้าเบื้องต้นนะครับ ขอย้ำว่าชี้เป้าเบื้องต้น ใครที่ชอบสนใจเน้นโทรเจรจานะครับ และถ้าใครคิดว่าผ่อนแล้วจะดอกแพงนั่นนู่นนี่ปล่อยผ่านครับ เก็บเงินซื้อเงินสดนะครับอันนี้สำหรับคนที่เน้นหารถไว้ใช้งาน และ มีทุนน้อยเครดิตไม่ดีก็โทรปรึกษาเขานะครับ แจ้งว่า ออกได้จัดได้โทรเจรจาดูเลยนะครับ สเต็ปนี้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ คันนี้ก็นำมาฝากสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถไว้ใช้งานนะครับ เอาไปใช้งานวันละไม่ถึงร้อยครับ ลองคำนวณดูได้เลยครับ ใจขนาดไหนสำหรับคนให้ผ่อนครับ ลองเช็คลองชมดูกันนะครับ ปรึกษารายละเอียดว่าใช้อะไรแบบไหน เจรจาสอบถามกันเข้าไปดูก่อนได้เลยสำหรับผมเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกที่ต้องการรถไว้ใช้งานจริงๆ และรถคันนี้ก็สภาพสวยๆเลยนะครับ กุญแจรีโมท เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS ระบบไฟฟ้า ราคา 89,000 บาทนะครับ ถ้าใครจะตัดสดก็จัดเลยครับ สมบูรณ์ครับ สวยๆ พร้อมใช้งานใครชอบสนใจ เน้นไปดูรถทดลองขับ คันนี้ถ้าใครชอบเกียร์ธรรมดา ตัดสดก็ยังได้เลยนะครับ ถือว่ารถสวยทรงดีแล้วก็น่าสนใจนะครับ ขอย้ำนะครับ ถ้าท่านชอบนะครับ โทรเจรจาสอบถามไปดูรถทดลองขับตัดสินใจให้ดีนะครับ รถอยู่ที่ลพบุรีไปตรวจสอบเอกสารให้มั่นใจก็จัดได้เลยครับ ถือว่าทรงสวยดูดี และก็เป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากนะครับ เราทุกคนมีทุนไม่เท่ากันนะครับ ใครที่มีทุนมากก็จัดสด ใครที่มีทุนน้อยหรือเน้นประหยัดก็ผ่อนครับ เอาไปใช้งานสร้างเงินสร้างงาน อำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวถือว่าคุ้มสุดๆแล้วครับ และคันนี้ผ่อนวันละไม่ถึงร้อยลองคำนวณดูครับว่าจะมีใครกล้าให้เราผ่อนได้ขนาดนี้ ลองโทรลองเช็คเจรจาสอบถามนะครับ เน้นให้โทรนะครับ